คุณผู้ชมคะนี่คือบรรยากาศนะคะ ในทุ่งนานะคะ ทุ่งนาของเราเองนี่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำการดำนานะคะ ค่ะดำนานี่ก็จะกองก้นขึ้น
<laughs> ถึงฟ้า
ค่ะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน นะคะ แล้วก็หยิบออกหยิบมากี่ต้นคะ3ต้นเนาะ3ต้นนะคะ แล้วก็เดินถอยหลังนะคะคุณผู้ชม ใช้นิ้วชี้ จิ้มลงไปนะคะ ถ้าเกิดดินมันแน่นก็ใช้ไม้แหลมๆเนาะนี่ค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้
ค่ะนี่ค่ะ เนี่ย ค่ะ พกแล้วก็ จิ้มมันจะได้ช่วย นิ้วมือนะคะ ตอนที่เราเป็นเด็กนะ เราใช้แต่มือนะจนมือบาน ซึ่งอาจจะไม่ถูกวิธีนะคะ ความห่างก็ประมาณนี้แหละ ประมาณกี่เซนได้เนี่ย1ไม้บรรทัดเนาะ เกือบ1ไม้บรรทัด คุณผู้ชมเราถ่ายทำก่อนเดี๋ยวเราก็จะทำการดำเหมือนกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่กำลังดำนานะคะคุณผู้ชม ชม วิถีชีวิตของชาวนานะคะ คือ ดินตรงนี้มันนิ่มมากนะคะ ไม่ต้องไถนะคะ เพราะว่าเป็นดินที่น้ำผ่านมาแล้ว ตรงนี้น้ำมันเยอะมันตายนะคะ เพราะว่าน้ำไหลผ่านมันตาย ส่วนน้ำที่ไม่ไหลผ่านมันก็เขียว ตอนที่มาหว่านไว้นะคะ เป็นนาหว่านค่ะ จริงๆเขาเรียกว่ามาซ้ำหรือว่ามาซ่อมนั่นแหละมาสาม
ซ่อมเขาเอื้นซ่อม
ซ่อมนี่ค่ะ ความห่างประมาณนี้ คือให้มันสับหว่างกันนะคะคุณผู้ชมสับหว่างกัน <coughs> มันจะได้ดู สวยแหละมั้งเนาะ สับหว่างกัน มาคุมงานค่ะคุณผู้ชม มาคุมงาน
สันก็ว่ามาดำ ใส่ละเอาเก็บมาหอยไปใส่ละคือว่าถุงมาใส่
ไปเอาถุงมาใส่บ่หอยแม่สัน
เออเอาแนวมาใส่มาหอยเนี่ยสัน
ได้ขึ้นไปอีกแล้วมึงมันเกี่ยวหญ้าไปเพื่อมอ
เอาใบตองก็ได้
เกี่ยวอยู่นี่สัน
เอาใบตองก็ได้
ถุงจะได้ถุงได้กินเอาวางไว้ใส่ถุงได้กิน ถุงได้กินวางไว้ใส่
บักหยา
กลัวถิ่มไว้แต่ลางเถียงนาล่ะนุ่งข้านขึ้นไป
หมูกัน
ได้ลางเถียงนาถุงหลายถุงอยู่ ถุงแล้วกินอยู่น้ำถุงแล้วกินแบบนี้ถือมาใส่รถเลย
หยิบกางเกงมาผิดตัว นั่นเอาอยู่ถุงยานั่นเอ้ย เนี่ยอยู่ถุงยาเอาถุงเอา ยา
เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ของการมาดำนานะคะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ จริงๆแล้วยังไม่เสร็จนะคะ ดิฉันก็ต้องกลับบ้านก่อนนะคะ ให้พนักงานนะคะดำต่อไปนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ See you next video. Bye.